VT4 ราชสีห์แห่งกองทัพไทย หรือที่เรียกอีกชื่อว่า MBT สามพัน เป็นรถถังหลักที่ผลิตโดยบริษัทโนรินโคของประเทศจีนครับ รถถังรุ่นนี้ไม่ได้สร้างมาเล่น ๆ นะครับ เพราะเขาถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ เจาะตลาดประเทศที่ต้องการรถถังสมรรถนะสูง ในราคาที่เข้าถึงได้ แล้วมันดียังไง VT4 นี่ถือว่าเป็นรถถังที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ เกราะหนา เขามีเกราะที่แข็งแกร่ง ทั้งเกราะคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาหรือ เอ อาร์ เอ ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันจากกระสุนและจรวดต่อสู้รถถัง ปืนโหด VT4 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด รวมทั้งกระสุนต่อสู้รถถัง และจรวดต่อสู้รถถังนำวิถีด้วยเลเซอร์ด้วย ระบบควบคุมการยิงเทพ ระบบของเขานี่เรียกได้ว่าแม่นยำและรวดเร็วสุดๆ ทำให้สามารถยิงและทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งกลางวันและกลางคืน ขับเคลื่อนเร็วแรง เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำให้ VT4 มีความคล่องตัวสูงบนภูมิประเทศที่หลากหลาย ระบบอัตโนมัติ ที่เด็ดสุดๆ คือระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติครับ ทำให้ใช้พลประจำรถเพียง สาม นายเท่านั้น ประหยัดทั้งคนทั้งเวลา สรุปแล้วมันดีแค่ไหน หากเทียบกับรถถังยุคใหม่จากฝั่งตะวันตกอย่าง เอ็ม วัน Abrams หรือ Leopard ทู VT4 อาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเท่าทั้งหมด แต่เขาก็ถือเป็นรถถังที่มีสมรรถนะสูงมากครับ เทียบเท่ารถถังหลักระดับกลางถึงสูงของโลกเลยทีเดียว ที่สำคัญคือราคาที่จับต้องได้ทำให้หลายประเทศในเอเชียและแอฟริกาให้ความสนใจอย่างมากครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ